ต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ Euro Focus นะครับ ก็เจอกันเป็น EP ที่ 19 แล้วครับสำหรับ Euro Focus ก็ติดตามการแข่งขันฟุตบอลยูโร 2020 กันตลอดนะครับ แล้วก็รอบน็อกเอาท์เนี่ยเริ่มต้นขึ้นแล้ว 2 วัน 4 คู่ด้วยกัน ก็มีพลิกล็อกให้ได้เห็นบ้าง มีทีมใหญ่ที่ต้องเหนื่อยบ้าง แล้วก็มีทีมเต็งอย่างเนเธอร์แลนด์ที่กระเด็นตกรอบไปบ้าง ก็อย่างที่บอกไว้เมื่อวานนะครับว่าก็ไม่กล้าจะบอกแล้วว่าทีมที่ perfect score ขึ้นมาอย่าง เนเธอร์แลนด์เนี่ยจะสู้ได้ดี แล้วก็มันเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับ แต่ว่าเมื่อวานเองก็ว่ากันตรงๆว่าคิดว่าเนเธอร์แลนด์น่าจะผ่านได้สุดท้ายตกรอบไปนะครับ วันนี้มากันอีก 2 คู่นะครับ คู่ระหว่างโครเอเชียกับสเปน แล้วก็ฝรั่งเศสกับสวิตเซอร์แลนด์ ผมจะโฟกัสไปที่คู่ของฝรั่งเศสกับสวิตเซอร์แลนด์แล้วกันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวไปคู่น้ำจิ้มก่อน คู่แรกที่เตะกันช่วงเวลา 5 ทุ่มนั่นคือโครเอเชียเจอกับสเปนครับ ทางด้านของสเปนเป็นทีมใหญ่ครับที่เข้ารอบด้วย ผมเรียกว่าสถานการณ์กระท่อนกระแท่นแล้วกัน เพราะว่า 2 นัดแรกเนี่ยทำได้ทั้งเสมอสวีเดน 0-0 แล้วก็เสมอโปแลนด์ 1-1 มาฟอร์มดูนัดสุดท้ายถล่มสโลวาเกียไป 5-0 ผมมองว่าจุดเนี่ยจะเป็นจุดปลดล็อกของสเปน สเปนบอล 2 นัดแรกที่เขาเสมอเนี่ยมันไม่ใช่บอลที่สู้ไม่ได้ บอลคลองได้แต่จบไม่ดีจบไม่ลง มันเหมือนต้องการปลดล็อกอะไรบางอย่าง แล้วนัดที่เจอกับสโลวาเกีย มันน่าจะเป็นนัดคลายล็อกของสเปน ให้พวกเขาสามารถจะต่อยอดไปสู่เกมที่ดีๆในรอบน็อกเอาท์ได้ แล้ววันนี้เองสเปนต้องมาเจอกับโครเอเชีย โครเอเชียเองก็จะว่าไปมันก็คล้ายๆกับ สเปนตรงที่ต้องลุ้นจนถึงนัดสุดท้ายกว่าจะเข้ารอบมาได้ นัดแรกพวกเขาแพ้อังกฤษมา 1-0 นะครับ นัดที่ 2 เองเสมอกับเช็กมา 1-1 นัดสุดท้าย ได้ลูก้าโมดริชยิงปลดล็อกให้กับทีม แล้วก็สุดท้ายชนะไปได้ 3-1 คู่นี้คล้ายๆกันตรงที่มาพีคในนัดสุดท้ายของรอบแรกเหมือนกัน แต่ผมมองว่าคู่นี้ศักยภาพของสเปนดูดีกว่า บอลสเปนอาจจะเป็นดูเป็นบอลน่าเบื่อ และมันน่าเบื่อมากๆสำหรับคู่ต่อสู้คือคลองอยู่นั่นแหละ คลองจนแย่งลำบาก ไปสังเกตเกมที่เจอกับสวีเดนแล้วก็เจอกับโปแลนด์ คือ 2 ทีมนี้มีโอกาสสวนน้อยมาก อยู่ที่ว่าหลังสเปนกลางสเปนจะพลาดให้หรือเปล่า แต่โดยส่วนใหญ่สเปนครองบอลได้เหนือกว่ามากและคู่แข่งไม่ชอบบอลแบบนี้ฮะ ครองอยู่นั่นแหละ จนกว่าจะไม่ชัวร์ก็ไม่ยิง ไม่ชัวร์ก็คืนกลับ ซึ่งคู่แข่งเหนื่อย ใช้สมาธิในเกมรับเหนื่อย ผมเชื่อว่าเกมนี้สเปนจะ สามารถเก็บชัยชนะแล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ แต่รูปเกมก็อย่างที่บอกครับสเปนจะครองแล้วก็ดูอึดอัด แต่ไม่แน่นะมันอาจจะพลิกอีกก็ได้ แต่ผมยังเชื่อว่าสเปนน่าจะเข้ารอบไปได้นะครับ อีกคู่หนึ่งครับคุณผู้ชมครับไปดูเกมระหว่างฝรั่งเศสกับสวิตเซอร์แลนด์ครับคู่นี้ฝรั่งเศสเองเข้ารอบมาด้วยผลงานที่จริงๆแล้วก็ต้องบอกว่า กึ่งๆจะสดใสด้วยการที่พวกเขาเอาชนะเยอรมนีในรอบแรก1-0 นัดแรก จากนั้นไปพลาดท่าเสมอฮังการี 1-1 แล้วก็นัดสุดท้ายก็เล่นแค่เสมอก็เข้ารอบนั่นคือเสมอกับโปรตุเกสก็เข้ารอบไป กลายเป็นว่าก็โอเคแหละพวกเขาไม่แพ้ใครในรอบแรก เข้าไปในรอบนี้ครับทางฝั่งของ ฝรั่งเศส เจอกับสวิตเซอร์แลนด์ สวิตเซอร์แลนด์เองเป็นทีมที่ดูเหมือนจะ ไม่มีทีเด็ดที่ขาดอะไรเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเกมแรกพวกเขาเสมอกับเวลมา 1-1 เกมที่2เนี่ยพวกเขาแพ้ให้อิตาลีขาดลอยเลย 3-0 เกมสุดท้ายเอาชนะตุรกีได้ 3-1 เข้ารอบมาเหมือนกัน เกมนี้ใครๆก็มองว่าฝรั่งเศสเนี่ยจะสบายแล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปแบบนิ่มๆ แต่ผมอยากบอกแบบนี้ว่า คุณเห็นอิตาลีสิ่งที่อิตาลีเจอไหมคุณเห็นสิ่งที่เนเธอร์แลนด์เจอไหมผมกลัวเหลือเกินว่ามันจะเป็นแบบนั้น รูปเกมคือทีมรองๆแบบนี้มักจะทำการบ้านมาดี แล้วเล่นให้ทีมที่ดูเป็นต่อมันอึดอัด เพราะว่ายิ่งเวลาผ่านไปทีมที่เป็นต่อยิงประตูไม่ได้มันความกดดันมันเข้าสู่ตัวเอง แต่ผมเชื่อลึกๆว่า ฝรั่งเศสทีมนี้พวกเขาสามารถสู้ความกดดันได้ดี เพราะว่ามีประสบการณ์ในระดับชาติเนี่ยสูงทีเดียว และก็น่าจะผ่านเกมนี้ไปได้ รูปเกมคงเป็นฝรั่งเศสที่เดินหน้าบุกเข้าใส่ไม่เล่นตั้งรับหรือผมมองว่าช่วงแรกเนี่ยพวกเขาจะลองเชิงก่อนด้วยกัน บุกเข้าใส่ก่อนสักพัก เมื่อเห็นว่าสวิตเซอร์แลนด์รับเยอะเกินไป อาจจะมีล่อให้สวิตเซอร์แลนด์บุกขึ้นมาบ้าง เพื่อใช้ความเร็วของกองหน้าเนี่ยเล่นเกมสวนกลับคืนบ้าง เปิดพื้นที่หลังบ้านสวิตดูบ้าง ไม่ใช่ว่าจะ เดินหน้าบุกเข้าใส่แล้วโดนสวนตูมเดียวเจอชาคิรียิงหายแบบนี้ฝรั่งเศสเองก็คงไม่ต้องการ ผมเชื่อว่าเดชองเองน่าจะเล่นด้วยความระมัดระวังพอสมควร รุกบ้างผ่อนบ้าง แต่ถ้าได้ลูกแรกเร็ว ทุกอย่างมันจะจบเร็ว ผมเชื่อว่าวันนี้ฝรั่งเศสเองก็น่าจะผ่านเข้ารอบไปได้ เพราะฉะนั้น 2 คู่วันนี้ 2 ทีมใหญ่ไม่น่าจะพลิกนะครับ สเปนกำลังโมเมนตัมมาและน่าจะต่อยอดไปสู่รอบลึกๆได้ ขณะที่ฝรั่งเศสเองพวกเขาเก๋ากว่า แล้วก็ทุกตำแหน่งทุกขุมกำลังมันดูเข้มกว่าเหลือเกิน และก็น่าจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้เช่นกันนะครับ นี่เป็น Euro Focus ใน EP นี้นะครับคิดเห็นอย่างไรลองคอมเมนต์เข้ามาแล้วก็ขอบคุณด้วยสำหรับการติดตามนะครับ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับ ขอให้สนุกกับการดูฟุตบอล สวัสดีครับ